กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับผมก็ต้องบอกว่าวันนี้นะเซลล์ต้นเนี่ยได้ขับรถมาทำงานถึงที่โชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแต่เช้า เห็นรถล็อตหนึ่งลงเทรลเลอร์มาครับคุณผู้ชม นะมีรถล็อตหนึ่งลงเทรลเลอร์มาแต่ว่าไม่ทันตอนที่เทรลเลอร์มาส่งนะครับเขาน่าจะมาส่งตอนกลางคืนไว้อยู่แล้วนะครับผมซึ่ง มันจะมีรุ่นอะไรบ้างเพราะต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ณวันนี้นะฮะวันที่ 5 นะเดือน 4 เดือนเมษายน 2564 นะฮะถ้าใครที่ดูคลิปนี้หลังจากนี้ไปแล้วให้เข้าใจว่ามันไม่เหมือนตอนนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะตอนนี้สถานการณ์รถอีซูซุเนี่ย ขาดตลาดมากๆ แต่ว่า คือขาดตลาดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ผลิตนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเนื่องด้วยยอดจองลูกค้าเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วมันทำให้เรื่องการผลิตรถผลิตไม่ทันนะอย่างบางคันที่มาจองเดือนเมษาก็อาจจะมีหลุดได้ไปรับเดือนพฤษภาก็เป็นได้นะเพราะว่า อย่าลืมนะว่าสงกรานต์เนี่ยปีนี้หยุดยาวมากอย่างโรงงานผลิตเขาก็หยุด 8-10 วันแล้วเงี้ยมันก็เลยทำให้การผลิตรถเนี่ยมันช้าลงนะฮะและโดยปกติเนี่ยสงกรานต์นะรถที่เขามาส่งรถให้เรารถบรรทุกอะตำรวจเขาจะให้มีการหยุดวิ่งอยู่แล้วเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดต่างๆเขาหยุดวิ่งก่อนสงกรานต์แล้วก็กว่าจะวิ่งอ่ะหลังสงกรานต์อีกตั้ง 2-3 วันมันก็เลยทำให้รถที่จะลงอ่ะฮะช้านะแล้วก็อาจจะได้รับไม่ทันในเดือนเมษายนนะครับ นะแต่ถ้าไม่ใช่วันหยุดยาวๆอย่างเงี้ยยังไงสถานการณ์มันก็ไม่ถึงขนาดนี้นะครับเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันต้องบอกว่าล็อตนี้เป็นรถล็อตแรกเลยนะวันนี้วันที่ 5 แล้วอ่ะล็อตแรกเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับไปครับ นี่ก็ อยู่ข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลัง คือต้องบอกว่าน่าจะลงหลายคันแต่ที่เซลล์ต้นเห็นหลักๆนะคุณผู้ชมเชื่อไหม คือเมื่อช่วงแรกๆก่อนหน้านี้รถมิวอ่ะจะเป็นรถที่จองนานมากนะครับ แต่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปครับคุณผู้ชม มิวเอ็กซ์ตอนนี้มีรถรอยิ่งกว่ารถปิกอัพอีกนะณสถานการณ์วันนี้นะวันที่เซลล์ต้นมาถ่ายก็คือวันที่ 5 นะครับวันที่ 5 เดือนเมษาเชื่อไหมว่า รถปิกอัพเนี่ยน้อยกว่ารถมิวที่มาลง นี่ ไป เนี่ยครับ3คันเนี้ย เนี่ย3คันเนี้ยที่พามาดูเนี่ยเป็น MU-X ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น MU-X ทั้งหมดเลยที่มาลงนะครับ ก็จะมีตรงนู้นอีกนะครับตรงนู้น ไปดูกันว่าคันแรกมีอะไรกันบ้างนะครับผมก็ต้องบอกว่า MU-X คันแรกที่มาลงนะ คันนี้เป็นตัว Active นะครับเป็นตัว Active ซึ่งราคาของตัว Active นะครับคุณผู้ชมจะอยู่ที่ 1,109,000 บาทอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆจะต้นพาดูคร่าวๆนะครับ Active นะ กระจังหน้าสีดำนะครับไฟหน้าเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะเป็นไฟแบบเดียวกันกับตัวท็อปเลย นะครับ Active จะไม่มีตัวไฟตัดหมอกมาให้นะครับอาจจะต้องซื้อใส่เพิ่มเอง เนาะ ล้อแม็กที่ตัว Active ได้นะครับจะเป็นขอบ 17 นะครับเป็นแม็กลายเดียวกับเจ้าตัว Pickup LDA นะครับ นี่ แล้วก็สีนะฮะสีของตัว Active เนี่ย เขาจะมีให้เลือกแค่สีเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมก็คือมีสีบรอนซ์เงิน แต่ถามว่าสวยไหมอ่ะผมให้ดูเปรียบเทียบกับตัวท็อป ลองมองว่าถ้าสมมติว่าไอตัวท็อปตัวนู้นนะเอาแม็กตัวท็อปมาใส่ Active อะ ความต่างเนี่ยน้อยมากนะครับฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่าตัว Active ขายดีไม่แพ้ตัวท็อปนะครับมียอดจองนะครับ Active ขายดีนะครับเพราะว่าการนั่งภายในอ่ะมันนั่งได้จริงไงมันก็เป็น7ที่นั่งเหมือนกันใช่ไหม ฉะนั้นประโยชน์ในการใช้งานถ้ามองหลักในเรื่องการนั่งไม่ได้ต่างกัน นะครับนี่ ตัวนี้ก็ครอบกระจกเป็นสีดำนะแต่ถ้าเพิ่มความสวยงามเนาะเราอาจจะไปซื้อตัวครอบโครเมียมใส่สักหน่อยก็ดูดี นะครับเพราะว่ามือเปิดนี่เห็นไหม มาเป็นสีเดียวกับตัวรถหมดแล้วนะครับ ส่วนด้านท้ายนะฮะสปอยเลอร์อะไรพวกนี้ก็มีมาให้ไฟเบรกดวงที่3นะครับเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยตรงไฟเบรกพวกนี้จะเป็น LED นะครับคุณผู้ชมนี่ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของรูปลักษณ์ของตัว Active นะอ่ะจดจำภาพนี้ไว้เดี๋ยวมาดูท้ายของตัว Ultimate นะครับเดี๋ยวมาดูท้ายของตัว Ultimate นะครับ เห็นไหม แทบไม่ต่างกันเลยนะคุณผู้ชมมันคล้ายคลึงกันมากแต่อาจจะเป็น เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นออปชันนั่นแหละที่แตกต่างกัน เนาะก็จะมี Active คันหนึ่งที่ลงแล้วนะครับสำหรับ m ิ X แล้วก็ตัว2คันนี้นะฮะเป็นสีขาวมุกทั้งคู่เลยเนี่ย จะเป็นเจ้าตัว Ultimate นะครับ Ultimate สีขาวมุกนะครับซึ่ง Ultimate เนี่ยเขาก็จะมีสีให้เลือกที่ หลากหลายสีมีสีเยอะกว่า นะครับมีสีเยอะกว่านะ นี่ อย่างคร่าวๆของตัว Ultimate ก็จะมีกระจังหน้าชุบโครเมียม นะครับฐานกระจังหน้าเป็นสีเทาแบบนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลัง นะครับล้อแม็กเป็นขอบ 20 นะครับเป็นขอบ 20 ยาง Bridgestone ยาง high terrain นะยาง high terrain นะแต่ว่าถ้าเป็นตัว Active ตัวนู้นน่ะยางมันจะเป็น Dunlop นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็น Bridgestone นะครับผมก็จะมี การตกแต่งกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถอะไรลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีระบบพวก ระบบ ADAS เนาะระบบพวก เบรกอัตโนมัติอะไรพวกนี้มาให้นะก็เห็นไหม เนี่ย Active นะเอ้ยไม่ใช่ m ิ X นะฮะมีทั้งหมดลงมาทั้งหมด3คัน 3 คันเลยนะ นี่ ส่วนปิกอัพที่มาลงนะคุณผู้ชม ปิกอัพที่มาลงเนี่ย ก็จะจอดอยู่3คันนี้แต่ไม่ใช่คันนี้นะคันนี้รถมาซ่อม <laughs> ใครจะเข้าใจผิดไม่ใช่คันนั้น นะครับก็จะมีนี่เลยครับตอนเดียวเครื่อง 3,000 นะครับตอนเดียวเครื่อง 3,000 สีเทาดำ นะครับซึ่งคันนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 597,000 บาทนะครับเราก็ต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าท่านใดที่จองตอนเดียวก็อดใจรอกันสักนิดหนึ่ง นะฮะอดใจรอสักนิดเพราะว่าตอนเดียวเนี่ยเชื่อไหมทุกสีนะผมบอกเลยไม่ใช่แค่สีนี้นะ ขาวบรอนซ์เงินเทาดำนะครับ3สีเนี่ยมียอดจองทุกสี มียอดจองทุกสีแล้วก็ อาจจะต้องรอด้วยนะครับเพราะว่า แต่ว่าบางทีเนี่ยหลังจากสงกรานต์ไปแล้วสถานการณ์อาจจะดีขึ้นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่เราเห็นในหลายๆอย่างใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ส่งจากต่างประเทศไอ้ ที่ว่าเราดูในข่าวเรือที่ ขวางคลองสุเอซใช่ไหมนั่นแหละมันก็อาจจะมีผลทำให้อะไรเนี่ยที่มาประกอบรถมาช้านะฮะ นะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้ที่ลงมานะครับแล้วก็ลูกคันนี้ นะคันนี้ก็จะเป็นตัว Z นะครับตัว Z เป็นเกียร์ธรรมดา สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 788,000 บาท นะครับ 788,000 บาทนะครับผมก็มีทั้งหมด5สีให้เลือกนะคุณผู้ชมมีบรอนซ์เงินตัวนี้เลยนะแล้วก็มีสีเทาดำแบบตอนเดียว มีสีขาว มีสีส้มแล้วก็มีสีดำนะครับจะมีทั้งหมด5สีนะครับอย่างราคาเนี่ยถ้าเราบวกค่าสีบรอนซ์เงินไปแล้วนะครับ จะเป็น 788,000 นะสีบรอนซ์เงินสีดำสีเทาดำสีส้มเนี่ยจะ788แต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวจะเป็น781นะครับเพราะว่าสีขาวมันถูกกว่าเขาเนาะ ส่วนคันต่อไปที่ลงเทรลเลอร์นะครับก็จะเป็นคันนี้ นะครับเป็น4ประตู LDA นะครับ สีขาวนะ ราคา 779,000 บาทนะครับรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด3สีให้เลือกเช่นเดียวกัน นะครับก็จะมีสีดำสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวซึ่งราคา779เนี่ยจะเป็นราคาสีขาวนะครับ นะแต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินหรือสีดำเนี่ยก็จะบวกเพิ่มเข้าไป 7,000 ประมาณนี้นะครับผมก็เนี่ยลงมาเทรลเลอร์ทั้งหมด6คัน นะครับเป็น มิวเอ็กซ์ 3 แล้วก็ปิกอัพ3นะครับซึ่งต้องบอกว่า รถพวกนี้ อาจจะอยู่ไม่ถึงก่อนสงกรานต์เพราะต้องบอกว่าแต่ละคันที่ลงมาน่ะมีเจ้าของหมดแล้วนะฮะมีเจ้าของหมดแล้วนะอ่ะเนี่ยอย่างคันนี้ก็ ตอนเดียว แคปยกสูงตัว Z นะฮะ4ประตูตัวเตี้ย LDA นะครับณตอนนี้ที่จะมีรถให้คุณผู้ชมดูเวลาที่มาซื้อรถนะครับผมก็จะมีตัวนี้อีกเป็นตัว Ultimate นะครับสีเทาดำ นะครับ Ultimate สีเทาดำเนาะแล้วก็มีเจ้าตัว X Series แล้วก็มี MU-X เนี่ยคือต้องบอกว่าตอนเนี้ยสต็อก MU-X นี่นะเนี่ยมีกี่คันเนี่ย1 1 2นะแล้วก็ที่มาลงใหม่ก็3 4 5 5 คัน แล้วดูสต็อกปิกอัพครับคุณผู้ชม 1 2 3 4 คัน สต็อกปิกอัพมีแค่4 คัน ซึ่งปกติเนี่ยปิกอัพมันต้องมีสต็อกเยอะกว่า MU-X ใช่ไหมตอนนี้ MU-X เยอะกว่าเพราะว่า MU-X มันผลิตรถตอนนี้มีแบบว่าคือมาถึงอาจจะแบบรอนิดนึงอาทิตย์นึงหรืออาจจะมีเลยก็ได้ในบางสีบางรุ่นนะครับฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจมีแนวโน้มโครงการจะออกรถนะฮะถ้าท่านตัดสินใจได้แล้วว่าจะออกแต่ว่ายังขาดเงินอีก 20,000 30,000 40,000 มาจองไว้ก่อนเลยครับเชื่อผมกว่ารถจะได้นะฮะบางทีเงินท่านพร้อมกันพอดีก็ได้แต่ถ้าเกิดแล้วท่านรอเงินพร้อมนะแล้วมาจองรถวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดนะวันนั้นเขาเคลียร์คิวรถได้หมดแล้วกับยอดจองที่มีอยู่นะคือมันก็ดีไปแต่ถ้าเคลียร์คิวยังไม่หมดท่านก็ต้องรออีกนะก็เอาเป็นว่าถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าจะเอารุ่นนี้แต่ขาดเงินดาวน์นิดหน่อยก็มาจองไว้เลยครับเชื่อผมนะจะได้ไม่ต้องรอรถนานเงินพร้อมรถพร้อมเลยดีกว่าแบบนั้นเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ